สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องสุขๆทุกคนไป เป็นหยัง
เป็นหยัง
เพิ่นอยู่ไหนไปกันไป สบายดียามเช้าๆพี่น้อง สิพาไปเบิ่งว่าจากบ้านบ่าวแมนไปหาบ้านน้องเยี่ยมมันสิไกลส่ำใด โอ้ยรถก็ได้ จากหน้าบ้านไปเลย เป็นนี่ก็สิเป็นวัด ที่เขาเจ้าลงมาเฮ็ดตลอด โอ้ย เย็นขนาด เข้าบ้าน มานี่ก็สิเป็นห้วย ขัว ห้วยใกล้สิเบิดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้จะหนาว โอ้ย บ่ อ๋อ อากาศยามเช้าก็บ่เช้าปานใดพี่น้องเอ้ยตอนนี้ ประมาณเจ็ดโมงแล้วแต่อากาศหนาว มีลม ลมเย็นขนาด นี่คือสิเป็นแม่จังหันนะ อ๋อ ขับไวบ่ได้พี่น้องเอ้ยหนาว หนาวอีหลีหรอ เดี๋ยวฮอดเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้ยาก
เก็บผักติ้วก่อนสิ
บ่มีน้อย เก็บติ้วไปเฮ็ดหยังหือ
สวัสดีป้าลุงนะลูก
เฮ้อ
สวัสดีป้าลุงนะ
ขี้คร้านบ่
สวัสดีพี่น้อง พาลุงพี่มาเก็บผักติ้วก่อน
น้องมีกับแม่เพิ่นไปเก็บผักติ้วพี่น้องเอ้ย มาบ้านน้องเยี่ยมพี่น้องเอ้ยแต่เช้าๆเลยมื้อนี้ <laughs> น้องเยี่ยมบ่ฮู้เฮือนโอ้ย
สบายดีป่าลุง
ว่าอันนั้นก็บ่ฮู้เฮือนแล้วนี่นี่
รู้แล้ว
นะ <laughs> ก็บ่ฮู้เฮือนซะดอก คนบ้านเดียวกันสิบ่ฮู้เฮือนเนาะ
เดี๋ยวบุกล้าอภัยไหม
เฮือนเรามันลึกลับปานนั้นบ่ ก็ก็อยู่ในแฟนๆน่ะ มื้อนี้ไปทางใดมื้อนี้นะ โอ้ไปกินฝุ่นบ้านใด
เตี้ยก็สิพาไป
อ๋อทางผู้ทางใต้พู้นบ่
แต่สิไปจะบ่ได้ไปดอก
<laughs> มื้อนี้มันเป็นบุญบ้านผู้ไทยเนาะ
แม่น
หนาวขนาดว้าวเช้านี่ก็หนาวอีหลีหรอ
แม่นหนาว
บุญเดือนสาม ออกใหม่สามค่ำ บ้านผู้ไทยก็เสร็จบุญเด้เนาะ
อืม
เฮ็ดคู่บ้าน กินข้าวปุ้นกินอิหยังกัน มีน้อยนี่ไปเก็บผักติ้วไสนะ
เงินป่าเอาแล้ว
โพะ สิสุดบ้านพู้
บ่เงินป่าด้วนนี่เด้ เขาเงินสวนน่ะ
อ๋อ เก็บมาใส่แกงเห็ดบ่
เขาจะเอามาซื้อแต่เด้อกูจองแล้ว
เห็ดนี่นะ ปาดโถ่ เบิ่งก่อนเด้อ เปิดได้อยู่บ่
เอาก่อนอีกออก
โยเสียงหยังเว้ย โอ้ตอนนี้คันบ่อยากนั่นน่ะเข้ามาอยู่ในเรือนเห็ดนี่อุ่น <laughs> พอส่ำนี้ก็เห็นแล้ว เรือนเห็ดเพิ่นพี่น้องเอ้ย อุ่นเป็นอุ่นอยู่ในในสมพอเห็ดจะป่งออก อืม เอ้า สวนผัก หากะเห็น <laughs> หากะเห็นสวนผัก มาบักหลายเทื่อพี่น้อง หากะเห็นเด้นี่ฮะ <laughs> อะไรบ่ได้สังเกต อันนี้นะ อืม ผักบัว ผักบัวเลยผัก ผักขาด หลายผักขนาด น้องมอสไปไสซะ
นอนทะลุตื่น
<laughs>
ตื่นแล้วแต่ว่า
ยังบ่ออก
ยังบอกจากบ่อน
หนาว ส่งแชตไปก็ยังตุ้มผ้าห่มอยู่ <laughs> มันหนาวอีหลีมื้อนี้คือจั่งวะ
คือจะเห็นวิทย์ฮอนเลยเจ็ดเก้านาทีแหละ
นอนเล่นโทรศัพท์อยู่ ป๊าด ก็เลยว่าสิให้มาหยังซั้นดอก
ว่านี่เก็บเบิดเลยบ่เอาให้เลย
อ๋อ
เก็บไปขายเบิด
เห็ดน้องเยี่ยม เห็ดนางฟ้า บ่ใหญ่ไวเนาะ
แม่นแป๊บเดียวเนี่ยหัวนี่ป้าเจ้าขวดออกลายเลยออกเบิดคืออันเนาะ
บ่ <laughs> ส
เต็มเลยแล้วก็เลอะเบิดแล้วบัด
สมบ่ได้ขายคุมื้อซั้นวะ
อืม
มันโป่งไวอีหลีหรอ จักก้อนนะรวมเบิดน่ะ
สี่ร้อยก้อน
อ๋อ มาฮอดนี้ขอจบคลิปเท่านี้แหล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า ฝากกดติดตามช่องบ่าวแมนนี่เด้อพี่น้อง สบายดี